10
แหมอันนี้
ปูปลาร้า40ตำถั่ว50ก็ได้ก่อนย่าเดือน
อีหยังส้มตำ150
150ไก่150 300
300
300แล้วก็มีอะไรอีก
ข้าวหนึ่งขนมจีน10 บาท
300 360ครับ
ขนมจีน10 บาท
ไก่150 ไก่150 ส้มตำ
ไก่ 150 ส้มตำ
150
150
ส้มตำ 150
150
300
300 ขนมจีน10ขนมจีน10
300
บาท 360 บาท
310
300
ตำป่าด้วยอ๋อ
ไม่รวมไปแล้ว
เออ ถูกแล้วถูกแล้ว
เป็นเท่าไหร่300เท่าไหร่
310 บาท
ข้าวเหนียวอีกอัน
120
ข้าวเหนียวกี่ห่อครับพี่
ห่อเดียวค่ะ
สองบอกพอเดียวบอก
ห่อเดียว 315
315 บาท
<laughs>
360ตกใจเลย
แยกไปไว้ตรงนั้นก็เลยงง
พ่อค้าขายดีเบอร์นิดหน่อย
ครับผมพี่
พายุมาทางฝั่งเจ้าของ
ไม่นอนเลยนอนเมื่อคืนตี
ฉันไปฟังเพลินกัน
2อ่ะเมื่อคืน
ก็เลยเบอร์นิดหน่อยใช่ไหม
พ่อคะนี่เลยใช่ไหม
ครับผมได้พี่
ฉันมาทางฝั่งเจ้าของใครอยู่
มาเลย
ฉันไปฟังเพื่อนนี่กับเว้ย
ครับผม
ยังเหลือตำถั่วลูกเอ้ย
เดี๋ยวรอตำถั่วนะครับ
เหลือตำถั่วแป๊บหนึ่ง ใช้แรงเยอะ
ปา
40 บาทครับพี่
ตำหมึกถั่วนี่แล้วหมองมันปวดแขน
แมน
ขนมจีน รอแป๊บนึงพี่ เอาไม้ออก
แป๊บหนึ่งได้ไหน
ข้าวเหนียวสามห่อครับผม ครับ สิบห้าห้าห้าบาท ห้าตอน
โอ้โห โซเดมาก
ครับพี่น้ำจิ้มครับ
เสีย ไง เสร็จพอดี
อืม
น่าจะเข้าห้องน้ำด้วยก่อน
เออ อ้ามบอกว่า
เพื่อนเลยอยู่
ทำไมอ่ะ
เดินจับผมมันร่วงมากำหนึ่ง
อุ้ยหอยอ้าม
มันก็เปิดใจคุณเจ้าเนาะ
ให้ กูจะเล็งมันก็คนแรก
พี่ผู้ชายเอาเองจ้ะ เอาเพชรพอจ้ะ
ธรรมดา